ค่ะนี่ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะไม่ได้คุณช่วยไว้แย่เลยค่ะไม่เป็นไรค่ะงั้นป้าไปก่อนนะคะคุณครับคุณคุณคุณกินไม่ได้นะครับนี่คุณทำอะไรของคุณเนี่ยเอาของฉันขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลยนะคุณครับฉันบอกเอาของฉันขึ้นมาไงคุณ คุณครับมันกินไม่ได้จริงๆนะครับผู้หญิงคนเมื่อกี้เขาใส่อะไรลงไปในถ้วยไม่รู้อ่ะนี่คุณจะไปใส่ร้ายคนอื่นแบบนี้ไม่ได้นะเขากําลังท้องอยู่เขาจะทําแบบนั้นทําไมเรนี้คุณเป็นใครเนี่ยอ๋อไป็ไหนพวกโรกจิตใช่ไหมชอบแอบ,บมองคนอื่นสินะคุณเชื่อผมเถอะนะครับมันกินไม่ได้จริงฉันบอกให้ปล่อยฉันไงปล่อยซิ คุณ,ค,ณคุณจะทำอะไรเขาอะ่ะไม่ใช่อย่างนั้นนะครับคุณผู้หญิงคนเมื่อกี้เขาใส่อะไรไม่รู้ลงไปในถ้วยจริงๆนะครับรีบใส่หัวไปเลยนะก่อนที่ฉชนจะโทรแจ้งตำรวจมาจับแตวไปสิคุณคะต้องเป็นโรคจิตแน่เลยค่ะคุณตอนนี้คุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะ ฉันไม่เป็นอะไรแล้วค่ะขอบคุณมากนะคะที่มาช่วยฉันไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณกินต่อได้เลยค่ะ สรุปแล้วเดีดละไปรีบเอามันขึ้นรถก่อนที่ใครจะไม่เห็นเข้า<ม>ไปเอาขี่หลังแม่ไปเลยไปแกจะบ้าเหรอฉันอายุขนาดนี้แล้วอะมาขี่หลังฉันฉันหลังฉันก็หักหมดสิเอาขี่หลังแกนั่นแหละแม่ฉันไม่ไหวหรอกตัวฉันเล็กขนาดนี้จะไปไหวได้ไงล่ะตัวเล็กเล็กอะไรกินข้าวทีละสามจานสี่จานตัวเล็กเอวบางร่างนะ้อยอย่างแกด้ยนะตอสาว ไม่รู้น่ะหลังแกนี่แหละไปหลังแม่นั่นแหละเอองั้นก็ช่วยกันไปนั่นแหละนะแตคนก็ไม่เห็นหรอกแม่ต้องช่วยเกกันเลยเนี่ยโอ้ยอุ้ยอย่าจีนนั่นนี่อ๋อตัวคนนิดเดียวทำไมหนักขนาดนี้วะเนี่ยไปไปเถอะแม่เสียรออยู่เออไปโอุ้ย คนตำรวจมีอะไรหรือเปล่าคะนี่พวกคุณสองคนกำลังทำอะไรอยู่ปารือเปล่าคะแล้วก็กลับกลับบ้านใช่ค่ะกลับบ้านไม่จริงครับผู้หญิงสองคนนี้วางยาผู้หญิงคนนั้นครับคุณตำรวจ<อ>ถ้าคุณตำรวจไม่เชื่อเนี่ยลองตรวจสอบท้องผู้หญิงคนนี้ดูสิครับปวดยาอยู่ในท้องครับ เอาอาากมไม่มีอะไรทั้งนั้นอ่ะหรือจะให้ผมค้นเองหลักฐานชัดขนาดนี้แล้วมีอะไรจะแก้ตัวอีกไหมนำตัวไปโรงพักครับ อ้เลไปคลยคคเคยไปเลยคปเลยไปเลยไเลยไปเลยไปเลยเลยไปเยไปคลับปเลยไลไปเลยไปเลยไปเลยไยเลยไเลยยเยยลล คุณจะทําอะไรฉันเนี่ย,ยคุณใจเย็นก่อนครับคือคุณโดนวางยาครับแต่ตอนนี้ตํารวจจับคนร้ายไปแล้วครับฉันโดนวางยาเหรอคะฉันขอบคุณมากเลยนะคะที่คุณมาช่วยฉันไว้ถ้าฉันไม่ได้คุณช่วยไว้ฉันคงแย่แน่ๆเลยคะ่ะและต้องขอโทษคุณด้วยนะคะที่ฉันเข้าใจคุณผิด ไม่เป็นไรหรอกครับแต่เข้าหลังคุณก็ต้องระวังตัวไว้ด้วยนะครับอย่าไปไหนมาไหนคนเดียวในที่สาธารณะแบบนี้มนันอันตรายครับ